เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง แต่ว่านี่คันเจ้าบ่ได้ไปนี่บางเทื่อนี่อาจน้องไม้พักเวียกนี่อาจสิเอาน้องไม้ไปเป็นหมู่ได้อยู่บ่ เอาหลานสาวหล้าไปนำ
ไปไส
ไปเที่ยวมุกดาหาร
สิเປັນຫຍັງ
<laughs>
ບໍ່ວ່າດອກ.
ນ້ອງໄມ້ໄປເປັນ ໄປນຳຊີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ໄປໄກດອກ. ຊິຖາມເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນວ່າເພິ່ນລາວຽກໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ. ມານະແມ່ເຖົ້າ ພໍດີເຮົາຊິເສຍເງິນເສຍຄຳຫຼາຍຕໍ່ ຈັ່ງໃດເຮົາຍັງບໍ່ດີແບບຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າໃຈເດີຫຼ້າເດີ. ພາເດີ ມາເປີດຄລິບມື້ນີ້ສຽງລົດປັ່ນເຂົ້າເທິນໆຢູ່ເນາະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາພໍ້ກັນກັບຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານເຮົາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພໍ້ກັນກັບສາວບຸນມື້ນີ້ ຊິແວ່ເຂົ້າທາງເຮືອນແມ່ຕູ້ກ່ອນມື້ນີ້ ມາຢ້ຽມເບິ່ງນ້ອງເມນຳ ກັບສາວບຸນກະຢາກມາເວົ້າມາຄຸຍ ແລ້ວກໍຢາກມາແຈ້ງໃຫ້ FC ໄດ້ຮູ້ໄດ້ຊາບນຳກັນເນາະ. ແຕ່ກໍ FC ເຮົາກໍຄືຊິຈຳໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ສາວບຸນເຮັດບັດສະປອດໃຫ້ນ້ອງເມເນາະ ວ່າຊິພາທາງນ້ອງເພິ່ນໄປທ່ຽວທາງຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ. ມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ສາວບຸນເຮັດພາສປອດໃຫ້ເນາະ ວ່າເພື່ອວ່າຊິພານ້ອງໄປທ່ຽວ ທ່ຽວກໍບໍ່ໄດ້ທ່ຽວໄກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊິໄປແຖວມຸກດາຫານນີ້ແຫຼະ ກະມີທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ມື້ນີ້ສາວບຸນກະເລີຍຢາກມາແຈ້ງໃຫ້ FC ໄດ້ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລັວໆນີ້ແຫຼະສາວບຸນຊິໄດ້ໄປເນາະ ໃກ້ຮອດມື້ມັນສາວບຸນຊິແຈ້ງບອກອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ທີ່ສາວບຸນເຂົ້າມາກໍຢາກມາບອກໃຫ້ທາງ FC ໄດ້ຮູ້ນຳກັນເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດ FC ສາວບຸນໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ສາວບຸນຢູ່ແຖວມຸກດາຫານນີ້ກໍທັກທາຍສາວບຸນແດ່ເດີເນາະ. ເຖິງເທື່ອສາວບຸນກໍບໍ່ຮູ້ໄດ້ວ່າຜູ້ໃດເປັນ FC ຄືວ່າມື້ນີ້ສາວບຸນກໍຊິມາເວົ້າໃຫ້ທາງນ້ອງເມເຂົ້າໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກມາຖາມນ້ອງແດ່ ເພາະວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທາງຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມາແຕ່ເມືອງນອກເນາະ. ເພິ່ນກໍໄດ້ແຈ້ງໃຫ້ສາວບຸນຮູ້ວ່າຢາກໃຫ້ສາວບຸນນີ້ພານ້ອງໄປທ່ຽວ. ບັດນີ້ມາເກີດເລື່ອງແບບນີ້ຂຶ້ນເນາະ ແບບວ່າເລື່ອງທີ່ເຮົາຄິດບໍ່ເຖິງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເມກໍໄດ້ມາຜ່າຕັດໄສ້ຕິ່ງ ทางเฮาก็เลยบ่อยากเอาน้องนี่ไป เพราะว่าน้องยังบ่แข็งแรง อีกอย่างก็สิไปในไวๆ นี้เนาะ ตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มาฮอดแล้ว มาฮอดทางฝั่งไทยแล้ว แต่สาวบุญก็ยังบ่ได้แจ้งให้ฮู้เด้อว่าสิไปมื้อใด มีแต่มาแจ้งให้ฮู้ว่าในเร็วๆ นี้ ประมาณนี้แหละ 2-3 มื้อนี่แหละ สิบอกให้น้องเพิ่น มันไปบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าคันสิเอาน้องไปนำนี่ การเดินทางเนาะ ขี่รถขี่เฮือ มันไกล กระทบกระทั่งขึ้นมาจักหน่อย แผลอยู่ทางในมันบ่ดีแหละ เดี๋ยวมันสิบ่ปลอดภัยต่อน้อง ย้านมันเกิดอันตรายภายภาคหน้า จักหน่อยสิว่าบาดเฮาพาน้องไปแล้วบาดเจ็บปวดขึ้นมาอีก โอ้ย สาวบุญนะ น้องยังผ่าตัดยังบ่เซาคัก พาน้องไปว่าซั่น เดี๋ยวทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็สิว่าให้ได้เนาะ แล้วมื้อนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปถามทางแม่เฒ่านำแน่ ว่าน้องเมย์บ่ได้ไปแล้ว ว่าทางเฮาสิมีไผไปนำแน่นั่นก็ยังสิได้แจ้งให้ FC ฮู้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาต้องถามผู้ใหญ่เพิ่นก่อนว่า ทางเพิ่นนี่สิให้ไผไปแน่ ตัวนี้ก็สิให้สาวบุญเลือกว่าสิเอาผู้นี้ไป ผู้นี้ไปก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้สาวบุญเอาไผไปนำเนาะ ไป เดี๋ยวสาวบุญสิเข้าไปก่อน สาวบุญมาเว้าส่ำนี้แหละ มื้อนี้บัดฮอดมื้อมัน เดี๋ยวสาวบุญถามรายละเอียดทางผู้หลักผู้ใหญ่ และสาวบุญก็สิถามคนที่สิไปนำสาวบุญแหละว่าเขาสิสะดวกบ่เนาะ ก็สิไป สาวบุญก็สิไปกับลูกชายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องเมย์นี่คือสิหยุดไว้ก่อน ไว้ให้น้องหายดีก่อน มีโอกาสจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เฮาผ่าตัดนี่มันบ่แม่นสิว่าดีง่ายๆ ได้เนาะ บ่คือบาดภายนอกเฮาได้ บ่คือมีดบาดมือได้พี่น้องเอ้ย เป็นอยู่ภายในเนาะ ก่อนอื่นสิเข้าไปเนาะ สาวบุญก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเด้อ ไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ มีแต่ติดตามไปเบิ่งนำกันว่าสาวบุญสิมีไปกับไผพี่น้องเอ้ย ที่หลักๆ ก็คือกับลูกชายนี่แหละเนาะ สาวบุญก็เฮ็ดบัตรให้น้องตั้งแต่โดนแล้วพี่น้อง ที่เฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องเมย์นี่ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือน ตั้งแต่เดือน 4 พู้นแหละ เริ่มเฮ็ดบัตรน้องเนาะ แล้วก็หาก็มาออกหว่างที่สาวบุญเอาออกมาโชว์หั้นแหละ เพราะว่าสาวบุญบ่ได้เฮ็ดด่วน เฮ็ดไว้เพื่อว่ามันช้าหั้นแหละ เพื่อสิได้ก็เป็น 2 เดือนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันซุมื้อตอนนั้นก็เฮ็ดบ่ได้เร่งด่วนเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาบ่ฮู้ว่าได้ไวหรือได้ง่าย ที่ตอนที่สาวบุญเฮ็ดนั่นนะ 2 เดือนเต็มๆ เพื่ออันบัตรสิออกมาเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปแถวใกล้นี่ก็บ่มีพาสปอร์ตก็ไปได้พี่น้อง สาวบุญสิเฮ็ดบัตรขาวหั้นแหละไปเนาะ ไป เดี๋ยวสิเข้าไปก่อน บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนบ่ แม่เฒ่าอยู่เฮือนบ่ จักว่าไปตัดผ้ายมาเย็บแล้วบ่จัก สาวบุญก็มาสวยแน่มื้อนี้เนาะ เพื่อไปส่งลูกเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เข้าไปก่อนอยู่เฮือนบ่ แต่ว่าบ่มีคนอยู่เฮือนซ้ำมาจัก ชมหยังเนาะ
แม่ว่าพี่คันแพ้อยู่หัวไม่เอ้ยเป็นยังวะดกบ่บ่ ยังสิชิวบ่บ่มันยัง ยาขี้ข้านมันว่า
เออ
หัวเมาให้หัวอู้เนาะ
เออ อ่ะสบายดี
อ่ะสบายด
สบายดี
ี
โดย สบายดี ว่าเถียงกันมันยังเซียวๆอยู่ทางในซั่นดอก
อ้าวจะว่าเว้าให้หัว
ไผเว้าให้หัว
นี่
เว้าให้แม่เฒ่าหัว
คุณผู้จ้องนี่แหละ
อ๋อเป็นจังไดเป็นจังไดมื้อนี้กับบ้านนี่เป็นจังได
ว่าจะวันนั้นแหละว่าจะไปอัน แก้ผ้ามายิบมื้อนี้ว่าจะไปแล้วบ่ได้หัน
โทรหาหมอแล้ว
ว่าพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าแล้วว่าฮะ
โทรหาหมอ
โทรหาหมอหมอพ่อเฒ่าไปก่อน
บ่
อ
ว่าไปซะพ่อืเฒ่าเว้ยว่าจะไปแต่เช้าว่านะพอดีโทรทันหมออิน
ม อืมอืมอืม อืมเพิ่นมาแล้ว
โทรทันหมออินว่าโทรทันหมออินบ่ได้ว่างเด้อบ่ได้ไปก็ตายทักบ่ได้ไปพ่อเฒ่าไปแล้วบัด
เด้บ่เป็นหยัง
นี้ดีว่ะ
อืมอืมเงียบไหมเด้อ
ทำไมนั่งมา
นั่งเก็บดีนั่งเก็บดี
แล้วก็บ่ได้ไปแล้วอ่ะ
มาพี่สิตัดให้เอามีดมา
มันหกมือเลยดิ7
โอ้ย
มือเลย
บ่เป็น
8
มื้ออื่น
หยัง
มือเลยดิ
ก็ได้มื้ออื่นก็ไปก็ได้
มันจะวันพุธมื้อนี้ก็วันยังมื้อนี้ก็วันพุธ
มื้อนี้ก็วันพุธ
อันนี้
อืมบ่ได้เจ็บบ่บาดแผลมานี่
บ่บ่ได้เจ็บ
กินข้าวได้หลายแล้วติ
โอ้ หลายแล้ว
เราบ่ได้เจ็บหากแต่ว่าทางในเฮามันยังบ่ได้เซาคักได้เนาะ
เยอะ แม่น
เป็นเดือนพู้
โอ้เป็นเดือน2 เดือนพอแล้วจัง
ถามแม่เฒ่าผู้เราเคยผ่านมาก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
เป็นเดือนดีอยู่ทางนอกทางในอะคนเขาหยิบใส่เลย
แม่น
ตัดใส่ตัดหยัง
ใส่เจ้าเด้บ่คือบาดเย็บทางนอกได้บ่คือแข้งเถลอได้เนาะ
แม่นแหละ
จะเฝ้ากินเพชร พอเฒ่าบ่ทันได้มาบ่
โอ้ยเป็นน้องก็ไปวัง6 โมง
เอาคือไปสวยแท้มานี่
ไปแต่เช้า ไป6 โมงแต่ก็
ไปเล่นบางไม้ไปลูกเล่นบางไม้เด้อเออไปเล่นบอนไม้ไป
6 โมง
เอามาเกี้ยงซื้อมาฝากกินโตมันกินได้นี่
โดยขอบใจ
ตกเจ้าของยังบ่ได้กินได้นี่ซื้อมาฝากลูก จักซ้ำได้แล้วนี่
กินข้าวมา
เนาะไม่เท่า
กินข้าวกินลายโอ้ยกินอยากแต่ข้าวไม่เอ้ยวะ
กินหลายบ่ กินข้าวแซ่บแล้วมันสิได้พีเนาะ
กินข้าวก่อน เฮ็ดน้ำกับทัน
เจ้าเด้ซะ
นะ
เจ้าได้กินนะบ่
กินแล้ว
ยับฮัดข่อยสินั่งมองนี่ เบิ่ง นั่งล้มกันก่อน
ห่อนเลย
ฮ้อนบ่
ลม
ไปเล่นไปเอาไปแกะกินผู้ไปนั่งกินผู้เจ้าเด้อเอาแกะบ่เป็นบ่ เอาบ่เอาอีลูกอีในโม กินยาแล้วบ่มานี่
กินแล้วกินข้าว
โอ้ น้องไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ
อันบ่มื้อนี้เพิ่นพักให้
เพิ่นไปผักให้แล้วว่า
ใช้ไปใช้
ไปขายกับพุ่นน้ำเขาอยู่บุญ
เพิ่นไปขายข้าวปุ้น
แม่นโอ้เพิ่นพักให้จักมื้อ
มื้อเดียว
เอ้ามื้อเดียว
มื้ออื่นได้บ่พักอีกบ่วะมื้ออื่น
สองมือนะสองมือ
พักเลยเราไปย่างผู้วันจันทร์หน้าผู้ยังเฮ็ดเนาะ
สองมือ
เห็น
สามมือ
หัวหน้าทักมาเด้ว่าอั่น
โอ
พัก้ มื้อนี้พักเด้อเพิ่นว่า มื้อนี้เขาใส่บาตรเด้
บ้านอยู่บ้านก็ใส่บาตรมานี่ เจ้ายังไปนะโมบ่ได้เด้ย่างกระเจาะกระเจะเขาตำล่มอยู่แคมคลองกระดูกหักตืมได้เนาะตุ
เป็นไงแล้วเนาะ
ดีเศร้าปีหน้าปีในจังไป
คืนก็ไปเข้าห้องน้ำเด้ไป แข่งคุกค้าผู้เดียวอยู่ห้องน้ำแล้ว เลยมาให้มันทุกบาท
โอ้ เจ้าก็จะไปก้มแห้งได้เนาะ
บ่แม่นมันถึกน้ำบ่จัก
เอาแพมนต์แล้วก็จุบใส่น้ำมันเสร็จเสร็จเสร็จเฮา
ไปขายข้าวปุ้นน้ำไผ่ เขาจ้างบ่
จักของเขาไปละหมู่บ่
ยังบ่ดีบ่เศร้าแล้วทางน้องเมย์ก็ได้เป็นบาดเป็นแผลอยู่เพื่อสิได้ ไปบ่ชอกบ่แชกมันบ่ได้คือเฮาตะกี้ได้เนาะตู้เนาะอย่างหน่อยก็2
แม่น
เดือนพุ
แม่น
เจ้าจังสิดีค่ะเจ้าสังเกตมีดบาดมือเฮานี่เนาะอยู่นอกนี่
อืมแม่น
แผลทางนอกเจ้านั่นอยู่ทางในก็ค่อยดีค่อยเศร้าไป เศร้าอยู่ดอกอย่าพากระทบกระทั่ง แต่แล้วถ้าว่าสิ
กิน กินหยังก็ระวัง
ระมัดระวังอย่าพากินเผ็ดเนาะ
บ่ให้กินเด้อเผ็ดมัน
มันแสบใส่แลยากได้
นั่นแหละ
เก็บพาสปอร์ตว่าสิพาไปเที่ยวไทยไปน้ำแม่บ่ได้เด้บัดนี้ ไว้โอกาสหน้าพู้นแหล้วเนาะนี่เนาะ
โดย
ไปก็สิไปไวๆนี่ซ้ำอีกจัก2-3มื้อนี่เจ้ายังบ่แข็งแรง บ่น้อยใจติ ไว้โอกาสหน้าเด้อ
โดย
บัตรก็เฮ็ดไว้นี่แหละบ่ได้ไปแล้วไปตู้ไว้แบบนี้เนาะมันเถื่อเป็นหยังมาเด้สะตู้เนาะ
อืม บ่ไปก็อย่า
โดย
ถึงเถื่อเป็นหยังมาเด้ย่านมัน เฮ็ดบัตรแต่โดนแหละเพราะว่าทางอันผู้ใหญ่เพิ่นพัด หากันมาฮอดเด้นัดกันนี่อีกประมาณนี้ว่าสิพาไปว่ามื้อนี้ทางน้องเพิ่นบัดสิแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังไม่ตู้ สิได้เป็นพญาพัดปวดท้องขี้เนาะสิได้พาไปเที่ยวแดนไกลพัดมีแต่แนวเป็นไปบัดนี้
ว่าได้ไปหลิ้นบุญยามนี้กับได้หลิ้นบุญ ยามสิมานำอันนี้ว่าเดือนหนึ่งเนาะ
เออบุญนั่น
ไปสิไปไส
บุญบรรทัดนี่
อ๋อได้ดินตัวนั้นนะได้ดินตัวน่ะ
บ่ได้ไปก็อย่านอนพักผ่อนแล้วนะ
ตัวนั้นนะมันเศร้าแล้วตัวน่ะอันนี้คันสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันยังบ่ดีเนาะตู้เนาะแต่ย่างก็ยังบ่หันเนาะ แต่ว่า
สุดแล้วแต่ใจเด้อเพิ่นไปบ่ได้ก็บ่ให้เพิ่นไปเด้อแม่ก็บ่ห่วงไป
แม่นแม่นนั่นแหละนั่นแหละเฮาน่ะ
ไม่ห้ามไม่ห่วงได้จิตไผใจมันยิงตามกันเพิ่นว่าโอ้ยเฮาบ่ไปได้แม่เอ้ยเฮาก็มันอยู่ในต้นโตเฮาก็มันก็บ่คักบ่แน่แล้วก็อยู่ไปเฮาเพียง
บ่เฮานี่แหละบ่เอาไปเองถึงเทื่อเป็นหยังมาแหละเฮาได้ผิด ทั้งที่น้องนี่ปาดใหม่เด้ ฮู้ทั้งฮู้อยู่
โดย
บ่เป็นหยังไว้โอกาสหน้า
นั่นแหละ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่านี่คันเจ้าบ่ได้ไปนี่บางเทื่อนี่อาจ น้องไม้พักเวียกนี่อาจสิเอาน้องไม้ไปเป็นหมู่ได้บ่เอาหลานสาวหล่าไปนำ
ไปไส
ไปเที่ยวมุกดาหาร
บ่สิเป็นหยัง
<laughs>
บ่ว่าดอกไป
เออ คันเพิ่นสิไปเนาะเดี๋ยวสิถามน้องเพิ่นก่อนว่าน้องเพิ่นสิลาพักได้บ่นะ
เป็นหยัง
แม่ตู้ก็บ่ว่าหยังติพาไปเล่นไปเที่ยว
ก็บ่ได้ว่าหยังมีตู้ก็
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าคันน้องเมย์แบบเพิ่นน่ะบ่อยากให้น้องเมย์ไปเพราะว่าน้องน่ะเปิดปากไม่สินะก็ เป็นห่วงที่บ่ให้ไปคือหยังน่ะเป็นห่วงย่านมันกระทบกระทั่งทางในนะ
โดย
ในโอกาสหน้า คันน้องไม้มันว่างก็บางเทื่อก็สิเอาน้องไม้ไปเป็นไปนำสินะบ่ได้ไปไกลดอก สิถามเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นลาเวียกได้บ่นะ
แต่บ่เป็นหยังเพิ่นก็คันว่าเวียกงานเพิ่นก็เวียก
ประมาณ วันเสาร์อาทิตย์นี่นะภายใน2มื้อนี่สิฮอดนี่ ถ้าว่าน้องสะดวกนะว่าสิถ้าถามเพิ่นอยู่ได้มื้อนี้เพิ่นสิมาจักโมงมื้อนี้
ไปแล้วบ่หรือยังบ่ไปเลยไปแล้ว
ไปแล้วไปแต่เช้านี่
โอ้
เมื่อไปกับบ่ได้ก็แล้วก็กลับไปก็มาเอาเครื่อง
ไปแต่
ไปเจอพุ่นก็ได้คือกันมันนั่งอยู่นั่นอยู่ในวัดเพิ่นไปว่ะ
บ่ วัดใดวัดใด
กายอยู่ในวัดใหญ่วัดอันนี้ที่วัด
วัด วัดอันวัดจอม
อ๋อ
จอมแก้วนั่นเด้
แก้ว
วัดชัยภูมิเป็นเชียงของเพิ่นขายแต่ละปีมีใครที่ดูในวัดเขาขายในวัด ในเดินวัด
ที่แรกนะว่าสิ พาไปเนาะสองเอ้ยน้องนี่แหละไปนำกันบัดนี้น้องเพิ่นเป็นนี่แล้วก็เลยเฮาเลยแบบว่าเฮาย้านแบบว่ามัน เจ็บปวดขึ้นมานะแม่เฒ่าพอดีเฮาสิเสียเงินเสียคำหลายต่อจังได๋เฮายังบ่ดีแบบซี้นะ
โดย
ต้องเจ้าต้องเข้าใจเด้อล่ะเด้อบ่ให้น้อยมามกต้อยใจ
บ่ได้น้อยใจ
สิซื้อไข่รถมาฝากเนาะ <laughs> เอาไข่รถ
นะ
เอาไข่รถเนาะแม่ตู้เอามาจาดไว้ สิซื้อขนมมาต้อนดอก
ไข่รถ
จักแล้วไข่รถเนาะเฮาก็บ่จักได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไปเซโน อันซื้อไข่รถเอาว่าไข่รถมาต้อนน่ะแม่นยังไข่รถ
โดย
อีกบ่โดนนี่แหละสิถามเบิ่งน้องไม้ก่อนถ้าน้องไม้บ่สะดวกก็บ่เป็นหยังนะ สิถามเบิ่งก่อนแล้วก็ที่แรกน่ะว่ามีน้องหมวยนี่ น้องหมวยนี่คันว่าน้องหมวยไปหรือน้องไม้ไปก็มีหมู่
โดย
เจ้าก็ ถ้าเบิ่งแหละ <laughs> เจ้าก็อีแล้วนะเจ้าก็นอนไห้ว่าเจ้าหมู่ไปก็บ่ต้องน้อยใจเด้อ
โดย
คนเฮาน่ะมันบ่มีโอกาสเทื่อเดียวดอกมันก็ต้องมีถ้าเบิ่งว่าทางน้องหมวยสิสะดวกบ่และน้องไม้สิสะดวกบ่นะ แต่ทางแม่ตู้ก็ สะดวกบ่แม่ตู้ก็ถ้าว่าโอ้ก็บ่อยากให้ไปก็บ่ว่าบ่เป็นหยังเด้อตู้เด้อคันแม่ตู้ว่าโอ๊ยไปโลดนี่ก็บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง ถามบ่ห้ามวงรำใจเลยลายบอลนาที
บ่ได้ไปไกลดอกนี่แหละแถวมุกดาหารนี่แถวภาคสะหวันนะเขตเฮาบ่ได้ไปไกลเฮาคันสิไปไกลเฮาก็บ่สะดวกคือกันเฮาก็มีลูกอยู่ทางเรือน สิพาไปแถวๆนี่แหละ แล้วสิถามเบิ่งเพิ่นกลับไปก็สินอนประมาณคืนนึงไปวันเสาร์สิก็ วันอาทิตย์ตอนแลงก็กลับประมาณนี้นะอันนี้สมมุติเนาะแต่ยังบ่แน่ว่าสิได้ไปมื้อใดแท้นะ สิถามเบิ่งทางน้องว่าน้องได้พักเวียกบ่นะวันอาทิตย์นะพักแม่นบ่มี
พัก
เต็มที่เลย
นั่นแหละเดี๋ยวสิถามทางน้องเพิ่นว่า
เพราะว่ายามบุญเด้เพิ่นก็พักให้อยู่
พอดีเรียนต่อเลยอยู่มื้อนี้ก็วันพุธแม่นบ่มื้ออื่นพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะ
มันพักในวันอาทิตย์ พุธวันจันทร์พุธ วันจันทร์มันขั้นไปการเพิ่นพักให้เฮิงได้ บ่แม่นเพิ่นพักให้เพิ่นว่า เขาไปลิ้นไปเที่ยวเพิ่นก็เฮ็ดใบพักคือกันเพิ่นพักอยู่น่ะเพิ่นก็อนุญาตอยู่เพิ่นให้พัก
โอ้ ถ้าเฮาบ่ทันน้องเพิ่นบ่แลงเพิ่นมาเจ้าก็ถามให้แหน่เด้อ
บ่เป็นหยัง
ไปเที่ยวเพิ่นก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้วตอนเมื่อเล่นนำเฮาตะกี้เพิ่นยังน้อยคิดฮอดแม่เฒ่าเด้ บัดนี้แบบว่าก็คือสิไคแน่นะ ไปลองถามเพิ่นเบิ่ง ทางน้องไม้น้องเมย์ก็บ่เป็นหยังบ่ให้คิดน้อยใจ
บ่ได้น้อยใจเด้ โดย เพราะว่า
ตัวบ่มีเนาะ
ที่แรกก็เจ้าและเป้าหมายมาก่อนเฮ็ดบัตรให้เรียบร้อยได้พาสปอร์ต <laughs> สิพาไปไกลๆเลยได้ต่อได้ไปเที่ยวทั้งโอ้ทั้งกรุงเทพพุ่นว่าจ้ะ
เอา
บัดนี้
แม่ตู้ก็โอ้ยไปหั่นซื้อกัน เสื้อมาต้อนให้เด้อแม่เอ้ย
<laughs> ซื้อเสื้อมากระแลงง้อ
ซื้อเสื้อกันหนาวมาต้อนแน
เอ่ อ
ส่งกันหนาวมาต้อนเด้อพอได้อุ่นอุ่นเดือนสามนี่ว่ะ
อืม
พอได้นุ่งน้ำหมูโอ้ยเครื่องใช่โอ้เครื่องมาแต่ต่างประเทศว่าหั่นน่ะโอ้ก็เลย
เออ
ว่าหยอกหลาน
เบิ่งไปเลาะจักสิไปฮอดไสแหละเฮาก็ได้เฮาก็บ่เคยไปเที่ยวทางประเทศไทยจักเทื่อใด
อ่า
เคยไปทำงานอยู่แต่ก็บ่เคยไปเที่ยวคือมุกดาหารนี่ก็บ่เคยเที่ยว ໄປຜ່ານຊື່ໆ ຊິໄປທຳງານແລ້ວກໍໄປຂຶ້ນລົດຢູ່ມຸກແລ້ວກໍຜ່ານຊີ້ນະ ກໍບໍ່ເຄີຍໄປ ເຮົາກໍໄດ້ ແຕ່ບັດນີ້ກໍມາແຈ້ງທາງ FC ເພິ່ນໄວ້ນຳວ່າ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກໍທັກຖາມແດ່ ອີກບໍ່ດົນນີ້ແຫຼະ ຮອດມື້ມັນກໍຊິບອກໃໝ່ວ່າມື້ໃດຊິໄປ ອັນນີ້ມີແຕ່ຄ່າວໆໄວ້ວ່າປະມານເສົາອາທິດນະ ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ມັນຢູ່ໃນໂຮງໝໍ ປະເທດວ່າເພິ່ນເວລາເພິ່ນຂຶ້ນຍົນ
ວ່າ
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຂຶ້ນຍົນແລ້ວແມ່ເອີຍ ດີໃຈເດ້ ເພິ່ນມາເມືອງລາວເຮົາແລ້ວ ເພິ່ນມາທ່ອງທ່ຽວ.
ຢູ່ໄທ ເພິ່ນມາໄທ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາລາວ ເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນ.
ຈະຕັ້ງບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີ.
ເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂ້າມມາລາວ.
ຢາກເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນມາວຽກເພິ່ນ ມາທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນ.
ເພິ່ນມາທຸລະ ແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍ ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ທຸລະເພິ່ນບໍ່ຫຼາຍ ທີແລກເພິ່ນກໍວ່າຊິຂ້າມມາທາງພີ້ຢູ່ ບັດນີ້ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າວຽກເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກນັດກັນໄປຢູ່ຫັ້ນ. ກໍຊິເລີຍຊິເອົານ້ອງໄມ້ໄປເປັນໝູ່ນຳ ຢ້ານວ່ານ້ອງຢາກໄປ ຄັນນ້ອງບໍ່ໄປກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ບັງຄັບນ້ອງ ຢູ່ທີ່ຂຶ້ນນ້ອງເພິ່ນສະໝັກໃຈບໍ່ນະ ຄືນ້ອງໄມ້ ຄືນ້ອງເມນະ ໂອເຄແລ້ວ ເຮົາໄປກໍໄປນຳ ບັດນີ້ກໍອີ່ຕົນຢູ່ ຢາກເອົາໄປຢູ່ຫະ ຢ້ານມັນພິກຫັ້ນນະ ນ້ອງເມເນາະ. ເຈົ້າຄິດວ່າເຈົ້າຊິໄຫວບໍ່ ສາມີຖາມ?
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄຫວ.
ນັ້ນແຫຼະ ຕ້ອງຖາມໂຕເຈົ້າເອງເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງຖາມໂຕເຈົ້າເອງວ່າເຈົ້າຊິໄຫວບໍ່ ເວລາເຮົາຍ່າງມັນ ເຮົາໄປບໍ່ແມ່ນຊິວ່າໄປໃກ້ໆໄດ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງຍ່າງຊອກໆແຊກໆໄດ້ການທ່ຽວ. ເຈົ້າຕ້ອງຄິດວ່າເຮົາໄຫວບໍ່ ຄັນເຮົາບໍ່ໄຫວກະ
ມັນຍາກແດ່.
ນັ້ນແຫຼະ ເລື່ອງຍາກນະບໍ່ມີບັນຫາ ນີ້ມັນບັນຫາໂຕຮ່າງກາຍຂອງເຈົ້າ. ເຈົ້າຕ້ອງພ້ອມວ່າເຮົາໂອເຄບໍ່ເນາະຕູ້ເນາະ ຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ.
ຍາກນຳທີ່ແບບວ່າ ເຮົາອັນຫາກະຜ່າມາໃໝ່ ເຮົາຍ່າງ
ນັ້ນແຫຼະ
ຍ່າງດຸ ແລ້ວກະ
ນັ້ນ
ກິນອີ່ຫຍັງຜິດໄປແລ້ວມັນຍາກ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ຢ້ານມັນເປັນຫຼາຍກວ່າເກົ່າວ່າຊັ້ນຊະ.
ອັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍເວົ້າຢູ່ ຢ່າຢູ່ເฮิງເດີ ພະມິນິເດີ ຢູ່ເฮิງຈະມັນອົມຫຼາຍແລ້ວເຮົາຖອກຍາກ
ໄປໄລ່ໝາແດ່ລູກ ໄປ ໄປໄລ່ໝາໄປລູກໄປ ໝາມັນເຫົ່າໄປ.
ມັນດີຫຸ່ງແລ້ວບັດນີ້ມັນຕັດກໍມັນດຶງພືດ ໂທຫາທ່ານໝໍອິນມື້ເຊົ້າ
ເພິ່ນບໍ່ມາ ຊິໄປຕັດເລີຍບໍ່ ສາຊິພາໄປ ໄປບໍ່?
ແລ້ວມື້ນີ້ຫາ
ໄປກໍໄປ.
ຖາມ ອັນນັ້ນ ຖາມໝໍມາກໍໄດ້.
ຮະ?
ຖ້າໝໍເພິ່ນບໍ່ມາ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຖ້າວຽກມື້ນີ້ວຽກບໍ່ວ່າງເດີ ລາວວ່າຫັ້ນນະ. ແລະລາວເລີຍສົ່ງຄວາມມາວ່າ ຄືບໍ່ໄປໂຮງໝໍ? ອ້າວ ຢ້ານວ່າທ່ານໝໍບໍ່ມີວຽກ ຢ້ານເພິ່ນວ່າງ ຊິຂໍເຫື່ອຂໍແຮງເພິ່ນແດ່ ອັນຜູ້ເຖົ້າເອີຍ ວ່ານະ.
ຄັນໄປກໍໄປເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຍາກຫຍັງ.
ຖ້າທ່ານໝໍມາກໍໄດ້ ມາຕັດຢູ່ເຮືອນ.
เพิ่นสิมาบ่ มันกะอันนั้นแหละก็ไปแล้ว พ่อแม่เวเข้ามา
เฮาไปตัดมาแล้วซะเฮานะ กระเทินแล้วนะ หันอยู่เฮิงละเฮิงแล้วนั่น เฮาก็บุ้มโลดเปิด
มันกระแดง
ตุ่ม ติ ยามันกระแดง ยามันน่าเฮิงแล้วมันขอดนะ เวลาซี้นโป่งหุ่มอยู่บ่แล้ว มันจะเป็นตุ่ม มันตอมตูดมาทุบตูมานะ
ไปค่ะ ไปแต่งเครื่อง
นั่นนะ
พากันไปแต่งเครื่องแล้วค่ะ ไปตัด
ไปตัดแล้วก็มา แล้วสิเอา ลืมบัตรแน่ สิเอาบัตรเพิ่นไปส่งแน่
อย่าให้เหี่ยได้บัตรสีเขียวนะ ที่ว่าเฮาบ่ได้เสียเงินหลายนะ ยันมันมีบัตรสีเขียวในตู้
ก็บัตรอันนั้นแหละ บัตรน้อยนั่นนะ ส่ำนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ เพิ่นว่าว่า คันไผมีบัตรนั่นแหละเสียเงินบ่หลาย เขาว่า เพิ่นเอิ้นบัตรอิหยัง บัตรสังคมอิหยัง เฮาก็เว้าบ่เป็น
แม่นละ บัตร
นั่นแหละ อย่าให้เหี่ย
อยู่ในถุงยานี่แม่นบ่
รักษาไว้ให้ดีเด้นี่
นี่เด้ อย่าบัตรอันนี้แหละไปส่งก็ได้ แม่น ลืม แม่เฒ่าก็ลืม บัดนี้หั่นเพิ่นแทนที่ยื่นให้เพิ่นแล้ว เพิ่นยังยื่นให้คืน ได้ถุงยานี่มาเลยน่ะ คือตัวเป็นห่วง โอ้ย เพิ่นสิจ่มบ่ จังก็คิดอยู่ค่ะ
<laughs>
แม่เฒ่ายื่นทั้งยาทั้งอันนี้นะ ให้เพิ่นนี่ อ้าว ท่านหมอเอ้ย นี่ไว้นั่น ให้เพิ่นนะ ในกระถาดเพิ่นนะ พอเพิ่นยื่นมาเพิ่นก็เขียน เขียนแล้วเขียนอันนี้อีกนะ เออ นี่ 2 เม็ดเด้อ อันนี้เม็ดหนึ่ง ก็เพิ่นก็ใบ้เฮ็ด คือสิแม่นเพิ่นละเมอนะ อ้าว เพิ่นว่าเอาเมือเด้อ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเมือได้ เพิ่นว่านั่นนะ มาฮอดพี้มาท่าก็บ่คิดแล้ว พี้บ่ขึ้นรถมา โอ้ย มาเปิดเบิ่งเห็นบัตรตะเขียวนี่ แม่เอ้ย เห็นได้เด้ ลืมบัตรอัน เอาออกเอาอย่างท่านหมอเลยเนี่ย นั่นว่าอย่างเพิ่นมีชื่อเด้เนาะ นะ คิดอยู่ สมบัติเพิ่น
จักโมงจักยามได้ซะ เบิ่งโมงเบิ่งยามก่อน 10 โมงครึ่ง คันไปก็ไปแล้ว เพราะว่าเฮามีเวียกเข้าไปวัดอีกได้มื้อนี้ สิไปบ่
ไปตัดแล้วก็มา เพิ่นล้างแล้วก็มาเลย
ไปซะ เตรียมโตซะ มันก่อน
ก็เอายานี่ก็
อ้าว อันนี้มาแจ้งไว้ได้ ยันน้องมีว่า เออ เฮ็ดบัตรแล้วบ่ได้ไปเที่ยวว่าซั่น <laughs> ไว้มีโอกาสหน้าเนาะมีเนาะ
ไปหาหมออีกไหม
เอาไปตัดฝ้ายเด้ซะ สิตัดเองบ่
ตัดถอดผ้ามันนี่เด้ เพิ่นถอดให้มันเข่งข้างได้ เข่งชิ้นเฮาหูเด้ บนตูดเพิ่นนั่นหั่นเด้ บัดนั้นเวทมันโป่งหุ่มแล้วบัดนี้ส้นตกแข็งๆ มันปักแล้วเป็นตุ่ม แม่นแล้วว่านั่งชิ้นหั่นนี่ อันนาก็มันนี่ค่ะ มันเข่งนะ มันนี่มันจังย่างกระแจ๊กๆ นะ โอ้ย ตัดผ้ามีบไปแน่
เอาใบหญ้ามาเนี่ย
เออ
ลุกย่างมึงเด้อ
ก็เที่ยงอยู่แล้วยังหาแม่แต่ว่าเจ็บบ่ ก็บ่ได้เจ็บมันเอา ก็ธรรมดาเด้อ
แต่ว่ามันคัน
มันคันแล้วก็คันถอดผ้ามายิบแน่แก่แล้ว ลึกแล้วมันก็สมบัติมันดีแล้ว ເຮົາກໍກິນຢາ ນີ້ຕະຫຼອດ
ก็เมื่อวานบางคันหนึ่งเมื่อวาน
ບໍ່ໃຫ້ເກົາ
เกือบเข้าเมื่อคืนนี่กำลังสี่ขั้นเนี่ย
กำลังสิคันไปเกาได้หาอันนั้นแล้วอันที่อันตรายที่สุดนะ
เคยนี่ฮะวันนี้
ກິນຂ້າວເລີຍໄດ້ບັກຫຼາຍ
ระวังใส่แตกได้กินหลายได้
ກິນຂ້າວອີ່ມກິນແລ້ວບັດກິນແລ້ວກໍ
กินบ่โจกวานนี่ถามอยากกินโจ๊กอยากกินโจ๊กแซ่บบ่หรือสิวายแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยมากินเมื่อเช้าเนี่ยกินบักหลายเขาเจ้าเนาะบักถ้วยหนึ่ง
แม่หุงข้าวให้หนึ่งหุงใส่ถ้วยน้อยที่มันหั่นแหละ
ถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่
หุงแล้วมันปุเนาะ
อ้าวมันดีมันเศร้าจังมื้อแล้วก็จังเมื่อหาฮดพักฮดมีอยู่เฮือนตายบ่แล้วบ่จัก
แม่
เอาว่าเขาสิ
มันดีจังนะ
เอาว่าเอาไปเอาตับแล้วเขาอยากเมื่อเลย
มันดีจังแน่ก่อน โอ้
เจ้าสิขี่รถจักรได้บ่
ทำดีค่ะแน่ก่อนจากเมื่อมันเป็นมาแล้วมันยาก
ใส่ขาดได้ มันไปก็ต้องมันไปแบบมีผู้ขับได้เจ้าไปขับเองบ่ได้ได้สิเจ้ายึงสิเนาะ
เส้นได้นี่
คันว่ามีผู้ขับบ่ภาษาเทื่อแม่มาบอกว่าแม่บ่มาก็พ่อเฒ่าเมื่อส่งบ่ซะเมื่อได้
ไส้มันเค็ง
คันเจ้าขับเมื่อเองน่ะอันตราย
สมมุติมาตัดนี่ก็ตัดกันพุ่นได้3-4มื้อก่อน ให้มันอ่านปักบาทหันเด้บ่นะตัดไว้นะตัดมื้อนี้นะมื้อบ่ได้เฮาก็ยังจะเบิ่งอาการมันอีก
และเอาตัดปุ๊บเอาไปหลีกนี้ได้บ่
เออมันบ่เจ็บก็สุดแล้ว
ไปแล้วแล้วคันดินไล่ให้ย่างโลดย่างไปโลด
มันสิว่าไปซะของเฮาแก้พะมีบแล้ว
เจ้าย่างโลดเจ้าบ่ย่างอะไรอันนั้นเลยมันสิโตงอเจ้าย่างออกกำลังกายเนาะ
อย่างเงี้ยเมื่อคืนนี้ยังซักเครื่องเลย
หาเรื่องหันนี่หันโอ้ยพอดได้คืนนี่ได้
โอ้ยว่าอะไร
โอ้ยม่วนแล้วก็โอ้ยคิดม่วนแล้วก็โอ้ยแม่เอ้ยแบบม่วนที่มันว่า มันเบาต้นโต แล้วเฮาก็บ่คิดหยังแม่เอ้ยมันว่าแต่เก่ามีแต่รอแดดๆมันว่านะก็แม่นความมันอยู่บางโยงหมออยากกินข้าวบ่ได้กินมันว่าเพิ่นอยากนั่น
อ้าวธรรมดาเลยเฮ้ย
นะ
ผู้อันเขาเป็นเพใหญ่กว่านี้แฮงกระเตกแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้เจ้าเพน้อยเด้ครับ
หุ้มไว้ทางแพทย์มันก็หุ้มไว้ลี่ของเจ้านี่ติดแล้วบัดนี้
ไปซะคันสิไปก็ไปแล้วคันบ่ไปเลยสิไปวัดได้ไปเตรียมเครื่องเด้อแม่ตู้เด้อ เตรียมเครื่องไป ไปซะจังใดก็ถือว่าเริ่มมีเด้อ
โดย
บ่ให้น้อยน้ำตำใจแม่มาบอกเมียนสิได้ว่าโอ้ยเครียดไอ้นางไห้โอ้ยหมู่ไปเฮาบ่ได้ไปสันมีแต่อวยพรให้หมู่แหละเดินทางปลอดภัยแหละ
โดย โดย
บ่ต้องคิดหยังหลาย
บ่ได้คิดหยังหลายนะ
วางตัวสบายสบายสิได้บ่เป็นหยัง
โดย
เดี๋ยวสิถามเบิ่งน้องก่อนว่ามันสิไปบ่มันบ่ไปแล้วก็ย่าสิไป มันบ่ไปก็บ่ไป โอกาสมีบ่หลายได้
เอาลูกคือคนนี้
ป้าสารเดียวสิ
จะนุ่งคนนั้นบ่
แม่ก็สิเตรียมตัวถ้าไม่ตู้ก็แต่งเด้ออ่ะสบายดีก่อนเจ้า
โดยสบายดี
เลย พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะมา หาน้องเมย์ แล้วก็แจ้งบอกข่าว FC ไปนำเลยเนาะว่าอีก ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละเฮาสิข้ามไปทางฝั่งมุกดาหารพี่น้องเอ้ย จังใด FC เฮาถ้าเดียวเห็นสบุญก็ทักทายให้เด้อพี่น้องเด้อส่วนน้องเมย์นี่ ทางเฮาก็บ่ได้เอาน้องไปนำเพราะว่าทางน้องเพิ่นยังบ่หายดีเนาะเอาไว้โอกาสหน้าพู้นแหละต้องขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี